สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พาไปที่ Phenix ประตูน้ำนะคะ เราไปไหว้พระพิฆเนศกันก่อนนะครับ ซึ่งปางนี้เนี่ยเขาบอกว่าปังทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเลยนะคะ ไปถึงก็จะเป็นจุดให้เราจัดชุดบูชากันก่อนนะคะ จัดเสร็จก็เดินไปไหว้เลยไปค่ะ ก่อนที่จะไหว้พระพิฆเนศนะครับ ก็ไหว้พระพุทธก่อนนะคะแล้วก็ไปไหว้พระพิฆเนศต่อเลยนะจ๊ะ ซึ่งองค์นี้แกะจากไม้ตะเคียนทองอายุเป็นร้อยปีเลยนะครับ ใช้ช่างฝีมือเนี่ยเจ็ดคนแกะกันอย่างต่อเนื่อง แปด เดือนนะคะ เราก็อย่าลืมไปแขวนสร้อยมุกที่หูหนูนะคะ
กระซิบ
แล้วก็ไปกระซิบที่หนูด้วยนะคะ เวลากระซิบจริงๆต้องเอามือปิดอีกข้างหนึ่งแล้วก็กระซิบนะคะอ่าดิฉันกระซิบผิดไปนิดนึงกระซิบใหม่ก็ได้
ปิดหูฝั่งนี้ด้วยอ๋อต้องปิดอีกฝั่งหนึ่งด้วย
นี่เลยวิธีกระซิบที่ถูกต้องแล้วก็เคาะระฆังอีกสามที
ระฆังสามทีนะ
หลังจากนั้นก็จะเดินตามเส้นไปนะครับ ก็จะมีแต่ละจุดนะครับ ให้เราไปขอพรจากองค์ท่านต่างๆนะครับ ไม่ต้องกลัวงงนะครับ ทุกจุดมีป้ายชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลงไปหาของกินกันเลย ร้านนี้นะครับเลิศทิพย์สตรีทนะครับ ก็เป็นร้านดังเนาะที่อยู่ตรงลาดพร้าววังหินนะครับ ก็จะเปิดที่อื่นด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เราต้องบอกเป็นร้านหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยนะคะ อาหารเขาอร่อยรสชาติเรียกว่าทำถึงทุกเมนู เริ่มด้วยไวๆกะเพราเนื้อสับไข่กุ้งอันนี้เลิศมาก สิ่งนี้คือข้าวหมูกระเทียมไข่ดาวที่ถูกต้องนะเธอ หมูกระเทียมมันดีมาก ไข่ดาวก็คือเยิ้มสุดอะไรสุด จานนี้คือชอบมากแก เอามาอ้าปากอ้า เดี๋ยวป้อนนะจ๊ะอ้าอ้า ต่อกันด้วยหมูย่างมะนาว คืออันนี้อร่อยมาก เป็นหมูย่างมะนาวที่ถูกต้องแล้วก็คือคอหมูย่างมะนาวนะ มันดีงามมาก ฉันสั่งมาสองจานแล้วฉันก็คือแย่งเพื่อนกินไปเกือบหมดทั้งสองจานเลยแก
อืม
อันนี้ก็เป็นกะเพราไข่ข้นนะคะ จานนี้ก็ดีเธออร่อย รสชาติกะเพราคือทำถึงผัดถึงใดๆ จานต่อไปเป็นสุกี้แห้งแก คืออร่อยมากผัดออกมาใส่น้ำจิ้มออกมาฉ่ำรสชาติมันลงตัวดีมาก อร่อยแกเป็นสุกี้แห้งที่เลิศ
Wagyu Kurabu นะครับเป็นร้านที่มีเนื้ออลังการงานสร้างมากเลยนะครับ มีทั้งแพ็กเกจให้เราเลือกนะครับ เป็นบุฟเฟ่ใครจะมากินเป็น à la carte ก็ได้นะฮะอันนี้บุฟเฟ่ตัวแพงสุดเนี่ย เป็น Platinum Set นะครับ แล้วก็จะมีแบบ Gold Set แล้วก็ Classic Set นะครับ อาหารเยอะมาก ซึ่งพวก Classic Set พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเลือก อยากได้ชุดปลานี้เราเรามากิน Classic Set เราก็จะได้ชุดนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดกินตัว Platinum ก็จะได้เนื้อเพิ่มมาบวกอันนี้ด้วยนะ ถ้าเป็นโกเบนะครับ ก็จะได้นี่ นี่ นี่รวมกันเลยนะ คือได้ไล่ลงมาจนถึงล่างสุดเลย มันเลิศ
ชาเขียวที่นี่เขาก็มาเป็นกาแบบนี้เลยนะคะ
เซต welcome
ชงใหม่ๆเลย อันนี้เป็น complimentary set จากเชฟนะคะ เป็นลิ้นวัวตุ๋น
เขา
อันนี้คือไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เป็นชุดปลาดิบนะครับ ของสำหรับ สี่ คนที่เรามากันนั่นเองนะครับ แล้วก็ตามด้วยเนื้อทั้งหมดที่เขาจัดมานะครับรสมากแก อันนี้คือปิ้งแบบพลิกด้านละห้าวิ แล้วก็กินได้เลยอ่ะ อร่อยมากเนี่ย รวบๆเอาเข้าปากเลยจ้า มันรสสายเนื้อย่างนะครับ ก็เชิญกันที่ Wagyu Kurabu Premium Yakiniku ได้เลยนะครับ ดีจริงแก
สิ อันนี้เป็น specialty เหรอคะคุณน้อง
อันนี้เป็น specialty นะคะ จะเป็นเมล็ดสตรอเบอรี่ จี วัน ค่ะคือเป็นตัวซิงเกิล
อ๋อ
ใช่ ก็คือจะเป็นแบบ taste note สตรอเบอรี่แบบชัดมากเป็นคั่วอ่อนที่ไม่ติดเปรี้ยวค่ะสำหรับใครที่ชอบคั่วอ่อนแต่ว่าไม่อยากทานแบบว่าติดเปรี้ยว
อ๋อ เลิศ อืม
มาต่อกันที่ร้าน D Coffee นะคะ ร้านนี้มีกาแฟให้เลือกหลายแบบด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอเมริกาโน่แล้วก็กาแฟส้มนะครับ อันนี้เป็นชานมแบบชาไทยเย็น ชาเย็นอย่างนั้นเลยนะจ๊ะ ต่อกันด้วยแก้วนี้เลยของเราเองเป็นอเมริกาโน่ที่เป็นสตรอเบอรี่โนที่น้องเขาบอกตะกี้นี้นะครับ ดีเธอร้านนี้แล้วราคาก็คือโอเคดีงามมาก มาต่อกันที่ร้านนี้เลยนะคะ ทลังบุลัน บี เค เค นะครับ หรือร้านอาหารอินโดนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ย คนอินโดมานั่งกินกันเยอะมากแก
โอ้
แปลว่าอะไรร้านเขาคือเลิศจริง แล้วเราก็กินไปหลายจานอยู่เหมือนกัน อร่อยทุกอย่าง มาดูกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นเทมเป้นะฮะ กินคู่กับพริกแล้วก็น้ำจิ้มของเขาได้เลย แล้วก็อันนี้ข้าวผัด
อืม Indonesian style นาซิโกเร็ง
นาซิ โกเรงนะฮะมาพร้อมกับข้าวเกรียบอร่อยเธอจานนี้นะฮะ ห้ามพลาดเลยนะครับ เทมปงนะ มีไก่แล้วก็มีแบบเครื่องหลายๆอย่างรวมกันนะครับ อันที่เป็นน้ำมันพริกอันนี้คือเลิศมากแก มันดีนะบอกเลยนะณจุดนี้
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะเนี่ยน้ำมันพริกอันนี้เลิศมาก
เนี่ยอันนี้คือเลิศ
ปลาหมึกทอดมาในกระทะร้อนเลยเธอ มันน่ากินมาก ปลาหมึกอินโดคือเลิศมากเนาะชวกร อร่อยมาก อืม
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแพนเค้กนะครับ แล้วข้างในก็จะมีไส้หวานให้เราเลือกเลือกกันได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารอินโดที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ไปลองกินกันได้นะจ๊ะ ขอปิดคลิปกันด้วยร้านโอลิโน่นะครับ ร้านเครปที่มีหลายสาขามาก แล้วช่วงที่เราไปเนี่ยเขามีมะยงชิดอยู่พอดีเราก็คือพลาดไม่ได้เพราะว่าชอบกินมะยงชิดนะเธอ เราก็เลยต้องสั่งนิดนึงก่อน เริ่มด้วยอันนี้เลยเขากำลังประกอบเครปให้เราอยู่เป็นเครปมะยงชิดครีมสดนะฮะ แล้วก็อันนี้เราก็ไม่พลาดเช่นกันนะครับ มะยงชิดปั่นกับชาข้าว แล้วข้างล่างก็จะมีเนื้อมะยงชิดพร้อมเยลลี่มะยงชิดข้างบนเป็นครีมชีสแก นี้เลย อันนี้เครปเสร็จแล้วนะฮะ ข้างในก็คือมีทั้งเนื้อและเยลลี่มะยงชิดอยู่นี้ด้วยดีมาก เอาเป็นว่าจบคลิปวันนี้แหละมูเสร็จแล้วเราก็กินกันทั้งวันแบบจุกๆไปเลยที่ Phenix จ้าประตูน้ำตามไปกันได้เลยจ้า